เขาก็ กลับเลยอ่ะ ผมก็หลบไง ผมก็ชนท้ายเขาไงเฉียวท้ายเลยนะ ผมก็หลบออกนู่น
ป๋ามาจากไหนอ่ะ ขับมาจากไหน
มาจากแสนตุ้ง
แต่ตุ้งแล้วจะกำลังจะไปไหนอ่ะ
ไป จะไประยองแต่ว่า
เอาอะไรไปส่งที่ระยอง
เอาถ่านครับ
ถ่านใช่ไหมขับมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะตรงเนี้ย
มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าครับ
ตัดหน้าเลยกระชั้นชิดเลยอะครับ
ครับ การชิดครับ
ตอนนั้นเรามาเร็วไหมครับ
ไม่เร็วครับประมาณ 60 กว่าเกือบ70อ่ะ
ไม่เร็ว อ๋อก็ชนเลย
ครับ
เขามากี่คนเห็นไหม
ไม่เห็นเลยมาอีกคน
ถึงกับชนเลย
ครับ
แล้วทำไมเราหักหลบมา
แล้วหักหลบมานี่ไง ครับ
ก็เลยคว่ำ
ครับ
ก็ไม่ได้ไปไหนรอมอบตัวรอให้
ครับก็ไม่รู้จะไปไหนเราก็
ครับออกมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ตี 1:30ได้มั้งครับ
ตี 1:30เนาะครับ
ประมาณนั้นนะ
จะไปส่งที่ระยอง
ครับ
มันทุกมากี่ตันเนี่ยทานนะ
ตรงนี้ไม่ทราบครับ
เยอะเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย